สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะวันนี้ช่องมามี Oscar นะคะชาวนาคนนี้นำเรื่องดีๆมาอัปเดตอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะเกี่ยวกับโฉนดเพื่อการเกษตรนะใครที่ลงทะเบียนไว้เอ่ยนะคะจะบอกว่าพร้อมแจกนะคะดีเดย์เลยในวันที่ สิบห้ามกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะทุกคนค่ะล่าสุดนะคะความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะแบบพิมพ์โฉนดครุฑสีเขียวนะคะมาถึงสปก.แล้วค่ะพร้อมแจกให้ผู้ถือครองที่ดินนะทุกคนค่ะเราเข้าเรื่องเลยนะซึ่งจำนวนเกษตรกรที่ถือครองที่ดินสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะที่มีอยู่จำนวน หนึ่งจุดหก ล้านรายค่ะทุกคนค่ะมีสิทธิ์นะเปลี่ยนสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะซึ่งชื่อเอกสารเดิมนะคะจากนะคะโฉนดเพื่อเกษตรกรรมเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรค่ะและใช้ครุฑสีเขียวนะคะแน่นอนค่ะทุกคนค่ะสปก.นะคะนี้นะคะเป็นนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะซึ่งได้กำหนดผู้ถือสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง นี้นะคะสามารถลงทะเบียนเพื่อเปลี่ยนโฉนดดังกล่าวนี้นะโดยให้ผู้มีสิทธิ์นั้นยื่นยื่นขอลงทะเบียนนะทุกคนค่ะสองช่องทางค่ะคือหนึ่งนะคะยื่นด้วยตนเองนะสปก.จังหวัดค่ะอยู่จังหวัดไหนก็ยื่นจังหวัดนั้นนะคะผ่านช่องทางศูนย์บริการประชาชนนะคะโดยจัดให้มีเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการเราต้องไปช่องนี้นะทุกคนค่ะไปช่องอื่นไม่ได้นะเขาจะมีเจ้าหน้าที่นะต่อมาค่ะทุกคนค่ะช่องทางที่สองนะคะยื่นผ่านระบบออนไลน์บริการออนไลน์นะคะของสปก.ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล อาร์ โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะเดี๋ยวเดี๋ยว ชาวนาคนนี้จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเนาะและทีนี้ค่ะทุกคนค่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะคะสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง นี้นะคะย้ำอีกทีนะคะเป็นหนึ่งในนโยบายที่ร้อยเอกธรรมนัสนะคะผลักดันการสร้างและขยายโอกาสค่ะบริหารจัดการที่ดินทำกินแก่เกษตรกรนะคะโดยประกาศใช้ระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมสองฉบับนะคะในราชกิจจานุเบกษานะเมื่อวันที่แปดธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนาะชาวนาคนนี้ได้อัปเดตได้ทำคลิปไว้อยู่นะคะเพื่อยกระดับเอกสารสิทธิ์สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรค่ะและมอบเอกสารสิทธิ์นะคะสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ยจำนวน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบ รายนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบ แปลงค่ะซึ่งนะคะเนื้อที่จำนวนเนี่ยทั้งหมดนะคะ หนึ่งแแสนเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่ ไร่ค่ะนะคะ และก็ล่าสุดนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ นายเกียรติยศทรงสง่าค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดสรรที่ดินนะคะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักจัดการปฏิรูปที่ดินนะคะ ในวงเล็บสกจนะคะ ตรวจรับพิมพ์โฉนดเพื่อการเกษตรเออนะคะ เพื่อเตรียมส่งมอบให้สปก.จังหวัดค่ะ สำหรับการออกนโยบายเพื่อการเกษตร เอ่อ ขออภัยค่ะ สำหรับการออกโฉนดนะคะ เพื่อการเกษตรตัวนี้เนาะทุกคนค่ะนะ และก็เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะ ให้เกษตรกรในวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ปีหน้าเนาะ พร้อมกันนะคะ ทั่วประเทศค่ะ ตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ นี่นะคะ เตรียมส่งมอบกันเลยนะคะ สำหรับครุฑสีเขียวเราก็รอไปนะ ทุกคนค่ะ ใครที่ยื่นลงทะเบียนไว้เนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องมามี Oscar นะ ชาวนาคนนี้ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะ มีความคิดเห็นอย่างไร ร่วมกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์บอกต่อแบ่งปันกันนะคะนะแล้วพบกันคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ กดติดตามไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ
Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.